สวัสดีครับก็ในวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Free Fire ภาค Max ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเราเล่น Free Fire ภาคเดิมไม่ได้นะผมผมเล่นขี้ขาดจะเล่นแล้วผมจะเล่นภาค Max มันนะผมอ่าในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวที่ จี เอ็ม ที่ให้มาก็คือมอเตอร์ไซค์นะผม เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ ไม่ใช่ด่านนี้นะ เดี๋ยวเราต้องตัดไปอีกทีนะผม เอาละครับก็มาถึงที่ตรงสนามก่อนนะผม เพราะว่าเราจะได้เป็นการพูดคุยนะผมไป เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปเหมือนชีวิตจริงนะผมไป let's go เอ้ย what the fuck กดผิดกดผิดกด airboard เฉย เดี๋ยวหามอเตอร์ไซค์ก่อน เอ้าอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องไปตรงนู้นก่อนนะครับ อืม ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมากนะผม ผมก็ลืมไปหน่อย นี่นายจออยู่นี่เอง เฮ้ย กดอีกแล้วกดผิดกดผิด what the fuck อืม คุณผู้ชม ไหนดูดิ นี่ โคตรเท่ เดี๋ยวเราขับเล่นดูนะผมคุณผู้ชม ไป let's go ลุย คุณผู้ชมครับ เพราะว่าที่ จี เอ็ม ที่ให้มาเพราะว่าที่เราจบกิจกรรมไอ้ ที่ได้ชุดตัวผู้หญิงไปนะผม เพราะว่าเสียดายไม่ได้ชุดตัวผู้ชายนะผม โคตรลืมไปหน่อยนะครับผม แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้ลงเกมไอแอปชิกินะผม เพราะว่าเอาไว้ลงปีหน้า เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างนะผม ผมกำลังติดการใช้พวกอาการดูพวกอนิเมะกับมัสไรเดอร์นะผม เออ แต่ผมว่าผมยังเคยดูทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าต้องรอต่อไปก่อน เพราะว่าไม่รู้จะได้ดูไหมเนี่ย what the fuck ไม่รู้ว่าจะได้ดูก่อน ก็ต้องรอต่อไปในวันอาทิตย์นะผม ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอาการของปกติจะหายไป แต่ไม่รู้ว่ามันจะกลับเป็นปกติ ก็ต้องรอดูกันต่อไปตอนที่ เท่าไหร่จะเป็นสิบสี่น่าจะใช่นะ เออ เดี๋ยวเพราะว่า ไม่เชิญน่าจะเป็นสิบห้านะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย what the fuck เผลอไปชนซะแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้แข่งเอาวัดติดติดติด เดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นก่อนกันแล้วกัน นี่ นี่นะเดี๋ยวผมไม่ได้ยินเสียงผมนะผม นี่คุณผู้ชมนี่ นี่ในที่ จี เอ็ม ที่ให้มาเพราะว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์นะผม นี่สวยไหม สวยนะอ้าววัดเดี๋ยวซี่ไม่ได้ทุกคนได้ได้ชมนะผม วัดอือหือถอยไอ้กด airboard อีกแล้ว นี่นะ นี่นายใช้ได้อยู่นะ นี่ได้อยู่ เพราะว่าถ้าใครอยากจะแจกเกมเอ้ยถ้าใครอยากจะได้นะครับผมก็ไปลองเล่นได้นะครับผมอ้าวแล้วนี่อะไรเข้ามามาแทรกจริง ๆ เลย What the fuck กดผิดอีกแล้ว อือหือ โอเคก็จะประมาณนี้นะ เพราะว่านี่คือการรีวิวมอเตอร์ไซค์นะผม ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม และก็เจอคลิปต่อไปลาไปก่อน สวัสดีครับ